สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ แนวทางของแอดนะครับวันนี้ก็เข้ามาสองรอบนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ผลฮานอยประจำวันที่ยี่สิบเจ็ดกันก่อนนะครับ ฮานอยพิเศษนะครับผลออก หกหกสามนะครับบนล่างหกสองนะครับ แอดวางให้ หก และก็สี่นะครับ ก็ เข้าตัวเจาะหกสามนะครับ ก็ยินดีกับ สายวิ่งสายรูดนะครับก็ได้เด้งๆนะครับเพราะว่า มาทั้งหกสามแล้วก็หกสองนะครับ ส่วนรอบฮานอยปกตินะครับผลออกห้าสี่หกนะครับ บนในก็ล่างสามหนึ่งนะครับ แอดวางให้ เก้ากับสองนะครับ รอบนี้ก็หลุดไปนะครับ แอดก็ต้องขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ได้นำไปเสี่ยงโชคนะครับ รอบ วี ไอ พี นะครับ ผลออกบนนะครับหนึ่งห้าเก้า ล่างแปดเจ็ดนะครับ ตัวเจาะก็เฉียดเฉียดไปนะครับ ก็ได้เฉพาะสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ ได้ตัวส่งตัวบนห้าเก้านะครับ สำหรับ เอฟ ซี นะครับที่ อยากเสี่ยงโชคแค่เลขชุดเดียวนะครับ แอดก็แนะนำนะครับ เลขชุดของฮานอยพิเศษนะครับตามฮานอยปกติได้นะครับ ฮานอยประจำวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองห้าหกสาม นะครับ รอบพิเศษนะครับ แอดวางให้นะครับ สี่ และก็สองนะครับ เมื่อวานแอดก็จะพูดน้อยนิดนึงนะครับ แอดก็ง่วงนะครับ <laughs> ก็นอนดึกมาหลายคืนนะครับเพราะว่าแอดก็ยังทำงานประจำอยู่ด้วยนะครับ ส่วน หวยลาวพัฒนากับดาวโจนส์นะครับถ้าลงคืนนี้ไม่ทันก็อาจจะเป็น พรุ่งนี้เช้านะครับ ตัวฟันเจาะฮานอยพิเศษนะครับ ผมวางให้ สี่เก้านะครับ สี่หก สี่สาม สี่สอง สองเก้านะครับ สองหก สองสาม สองห้านะครับ สำหรับ อ่า เอฟ ซี ท่านใหม่ๆนะครับที่เพิ่งเข้ามากดติดตามนะครับผมขอแนะนำตัวเองนะครับ ผมชื่อเล่นชื่อไก่นะครับ สำหรับ เอฟ ซี ที่เพิ่งเข้ามานะครับ ถ้ายังไม่รู้ว่าจะซื้อ หวยรัฐบาลไทยเลขไหนดีนะครับก็ ผมก็มีในทางนะครับ ได้ลงไว้แล้วนะครับก็ ลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ชุดกันนี้ก็ ยังไม่ค่อยเข้ามานะครับ กับตัว สามตัวนะครับที่วางให้ เอฟ ซี ท่านใดมี งบน้อยนะครับก็ซื้อเพียง ตัวเจาะหรืออาจจะเป็นสายวิ่งสายรูดก็ได้นะครับ ตัวพิเศษนะครับ ปั่นให้สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับสี่นะครับ สี่หก สี่สองแล้วก็สองหกนะครับ สำหรับตัว ฟันเจาะนะครับ รอบปกตินะครับ แอดก็ ขอวาง เลขสอง กับหกนะครับ สองนี้ก็เป็นเลขชุดเดิมของเมื่อวานนะครับ มันจะชอบ มา ออกวันนี้นะครับเลขย้อนหลัง เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ สองหนึ่ง สองแปดนะครับ เจาะหกนะครับ หกสี่ หกเก้า หกหนึ่ง หกแปดนะครับ เฮดก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ เข้ามารับชม วิดีโอให้และกดไลค์นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับ ถ้ามีโฆษณาขึ้นนะครับต้นคลิประหว่างคลิป กลางคลิปนะครับ โฆษณาไม่ยาวจนเกินไปนะ ยี่สิบสามสิบวิก็ ช่วยดูให้แอดหน่อยเด้อครับแอดจะได้มีรายได้จาก YouTube นะครับ แอดยังไม่มีกลุ่มไลน์ใดๆนะครับ ปกตินะครับ ฟันให้สองนะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ สองหกนะครับ สองหนึ่ง และหกหนึ่งนะครับ วี ไอ พี ครับรอบสุดท้าย วางให้ สองกับเจ็ดนะครับ ครับ เขียนไม่ครบ ตัวเจาะนะครับ สองห้า สองเจ็ดนะครับ สองแปด สำหรับ เอฟ ซี นะครับ ที่เข้ามา รับชม ช่องแอดใหม่ๆนะครับ ทำไมแอดวางเลขรายชุดจังนะครับ ถ้าตามไม่ถูกก็ ให้เอาตัวรอบฮานอยพิเศษนะครับ ซื้อ ตามได้ทุกรอบนะครับ เพราะว่ารอบฮานอยพิเศษก็จะ ชอบมาออกฮานอยปกติด้วยนะครับ ห้าเจ็ดห้านะครับ อ่ะ รอบ วี พี นะครับ ฝันให้สองนะครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะ แต่ถ้า เอฟ ซี นะครับ ชอบเลขเจ็ดก็ ใช้ตัวเจ็ด วิ่งรูดแทนได้นะครับเพราะว่าเจ็ดก็เป็นเลขเด่นของ ฮานอย วี ไอ พี นะครับ ฝันให้นะครับสองห้า สองเจ็ดนะครับ เจ็ดห้าสำหรับ โอเคก็หมดแล้วเนาะ สำหรับดาวโจนส์นะครับและหวยลาวพัฒนานะครับถ้าคืนนี้ลงไม่ทัน แอดก็ต้องขออนุญาตเอาลงให้พรุ่งนี้ ช่วงช่วงเช้านะครับ ฮานอย ประจำวันที่ยี่สิบแปดนะครับ ก็ขอให้แนวทางเข้ามา เหมือนวันนี้นะครับ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ